สวัสดีนะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับ จะออกมาเก็บมะนาวนะครับ พอดีว่าจะทำยำปลากระป๋อง มันฝนตกไม่หยุดนะครับ ก็เลยไม่อยากออกไปซื้อข้างนอกนะครับ เรียกไรเดอร์ก็ช่วงเวลาฝนตก เรียกไรเดอร์ยากครับ ก็เลยจะทำยำปลากระป๋องกินเองดีกว่านะครับ ที่บ้าน ก็เลยออกมาเลือกมะนาว อันนี้เป็นมะนาวสดๆ จากต้นเลยนะครับ ปลูกเอง แล้วก็กินเอง นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้น่าจะใช้ได้นะครับ ลูกนี้ จะเอาไปทำยำปลากระป๋องนะครับ ดึงหน่อย เฮ้ย เนี่ยได้มะนาวสดๆ จากต้นนะครับ หอมกลิ่นมะนาว ส่วนอันนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปทำยำปลากระป๋องนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องไว้แล้วนะครับ ที่จะเอามายำ อันนี้คือปลากระป๋องนะครับ มะนาวนี้ก็เอามาจากต้นหน้าบ้านเมื่อกี้นะครับ พร้อมมีพริก นี่นะครับ นี่นะครับ ยำแบบง่ายๆ นะครับ แบบของสูตรวันวานนะครับ สูตรของแอดเองนะครับ ดูนะครับ นี่คือยำปลากระป๋องแบบง่ายๆ นะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ อาจจะไม่สวยงามนะครับ แต่ว่ารสชาติใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ